ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถ Mercedes-Benz E-Class W212 นะครับผม คันนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ Bluetooth Audio เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นออปชันเสริม เดิมนะครับ รถรุ่นนี้จะไม่สามารถฟังเพลงผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆ ผ่านระบบบลูทูธได้นะครับ เราได้ทำการติดตั้งออปชันตัวนี้เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เสียงคุณภาพจะดีมากขนาดไหนครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับ อันนี้นะครับเราเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะเราก็สามารถฟังเพลงนะฮะจากตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ iPhone นะครับ iOS
รื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ
นี่ฮะ นี่ครับ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลับเหลี่ยมเม ฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาโลกไป
ใช้งานง่ายมากนะครับ
ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ
เสียงดีด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เปลี่ยนเพลงนะครับผม
เธอรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่ โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย
นี่นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งและอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงนะครับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0852596887 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลับเหลี่ยมเม ฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อน